แนวกินลูลาปันใดกระสู่แนวกินเกา่าเกาของอีพอ,อีแมเฮาบ่รอ้ดอกแนวกินตามธรรมชาติหลายอย่างหลายแนวเพื่อนกระหามาะเห็ดมาปุงให้กินได้หลายเมนูอาหารเล่นลูระดับขึ้นห่างทรงขามน้ำขามทะเลขามประเทศสุดไทยมันก็ยังสู่แนวกินบานบานแนวกินเกา่าก่ที่เพิ่นพากกินบรด้จักเถื่อแนวกินของบ้านเฮามันมีอยู่สมองสุบอนซิขึ้นเขาลงห่วยในปลาในทงไฮทงนะไทยบ้านกะหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาล ยามงานบุญงานหับแขกเพื่อนกระพ้ากันเห็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนฮับพี่หับน้องแนวกินบ้านหลายยางไก่เป็นเมนูลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห้งแซ่บหลายแนวกินหลายยางกับไก่เป็นแนวกินโฮมค้นเอิญโม่เอิญพวกมากินแนวกินหลากหลายอย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่าวเวลาสิพ่านไปโดนปานใดเฮากับบ่เคยลืมมักคนละอย่างต่างคนละพื้นที กินไผ่กินมันหมักไผ่หมักมันแต่ผมเชื่อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพสทินฐานแซบคนละแบบเฮ็ดกันคนละวิธีบุงแตกต่างกันบ่งบอกรสชาติประจำทินกินแซบของไผ่ของมันผาคเหนือเฮ็ดกินแบบนั่นภาคใต้เฮ็ดกินแบบนี้ภ่ากลางตะวันออกกินต่างกันเฮากินน้ำกันได้สุยางแต่สุดท้ายซึเป็นคนทางใดก็แล้วแต่เฮอบ่กเคยลืมแนวกินอีพออีแม่เทียดให้กิน